ลงทุนหลายไปไหนพ่อ
อันอยากอายว่าเนี่ย เพราะอะไรอยู่วะ
ได้
11 ล้านกว่า
11 ล้าน
แม่นแทนโชว์ปีนี้ก็คิดคอนเซปต์ว่า อันเขาเคยเห็นโชว์แบบนี้ ก็เลยมาได้คุกแก้วจากศรีกนวล ก็เห็นเราเห็นโชว์ดีเราเห็นโชว์ไปแข่งอยู่นะอยู่อันมหาลัยกาฬสินธุ์ เลยว่าคือครูบูแท้สิ เราเห็นโชว์คล้ายๆครูบู เป็นแบบเบอร์วังอลังการมีอุปกรณ์นะว่าเลยว่า เอาคู่นี้มาเห็นโชว์ลองมือกันนะนี่ ก็เลยเอาเรามาเรากับว่าหนูจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พ่อโอเคไหม ก็เลยว่าโอเคโอเคครับก็ได้วางที่บัดที่นี้ก็เลยคิดอย่างเหตุปุ๊บเลยแล้วกราบปล่อยตามใจครูได้ ปล่อยตามใจครูเลยว่าครูน่ะคือเราไปขัดเขาไม่ได้เลยเนาะ ถ้าไปขัดนี่คือสมองเขาจะไม่ลื่น พ่อก็เลยว่าเอาเลยครูเด้อครูแก้วเอาเลยเด้อแม่ก็ทำออกมาในวัฒนธรรมในบัด วัฒนธรรมนี่คิดเห็นว่าผ้าไหมแปลว่าเขาเนี่ยมันเป็นสื่อถึงว่าความเป็นผู้ไทยเขาเนาะแต่ว่าเวทีนี่ก็เฮ็ดให้เป็นผู้ไทย คือพ่อว่าเป็นอย่างก็อยากเป็นผู้ไทยยี่แม่ว่าแม่หวีสมีวันที่เขายี่พ่อปอ หำมึงอย่าลืมชาติกำเนิดเด้อหล่ะย้ำแล้วย้ำอีกว่าที่เห็นกันบักหลามึงอย่าลืมชาติกำเนิดมึงเด้อคืออย่างบักหลา มึงอยากบ่อีแม่เบ้านี่ อัน ก็เลยยิ้มอหย่างแม่ เอามึงเป็นผู้ไทยมึงบ่หำเราสิมักวองสิเพิ่นจะบักหำมานะแม่น่ะบักหำอันมึงเป็นผู้ไทยแม่ มึงอย่าถิ่มเด้อวัฒนธรรมมึง ซื้อไปเรื่อยๆก็เลยภูมิใจในตัวแม่แนะนำว่าเวทีก็เลยจำลองออกมาเป็นแบบคล้ายๆผู้ไทย มานี่งานโชว์วัฒนธรรมก็ให้แม่เป็นผู้ครองครับผอ.วรศักดิ์วัฒนธรรมผอ.วัฒนธรรมของมกะละ มข มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านคนนี้ล่ะผอ.วรศักดิ์นี่ล่ะไปฝึกสอนไปออกท่าเต้นออกท่ารำเคาะงานต่างๆเคาะเร็วเอาไปเสนอแม่หวีว่าผ่านไหม แม่มาผ่านก็ผ่านเพลงกับแม่เป็นคนเคาะมาให้ เป็นครูเพลงที่แต่งให้แม่เลยเด้แต่งเพลงลำบทไทยน่ะ คนโคราช อาจารย์จักรินทร์หรืออาจารย์อะไรแหละมาเนี่ยดนตรีแม่นอ้นแขนเขียวเหตุก็เอิ้นว่าเฮ็ดน้ำกันบักคักเลยได้ปอมอันวัฒนธรรมผู้ไทยเป็นจะมามันกินเป็นอ่ะผู้ไทยผู้ไทยคักที่นี่ผู้ไทยจ๋ากับว่าอะไร ครับการด้วยต่อช่วยมาต่อเนื่องเนาะจังของพ่อเนี่ยพ่อกันด้วยความที่พ่อเป็นพ่อ เสียโชว์แบบ ใหญ่ๆเนาะสามเสียเต็นน้ำกัด แหละบัดที่นี่ก็เลยคิดว่าจะทำอย่างไรที่เรา ออกไปแสดงใส่คนกล่าวว่าไหว อันเต้ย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 เถิดเต้ยเถิดอย่าล้ำต่อใส่แค้นเกิดความท้อขึ้นมาทันทีเอา หมอลำคักๆก็จะบอกให้ลำใส่แค้น หมอลำทะนองกาฬสินธุ์กาเป็นก้อนมันจะบ่หายสะบอ ได้ยินว่าความขอนแก่นกับว่าคือกันเหมาะบอยสิริชัย ไปล่ำใส่เขาเจ้าคุ้มใจเตยพอเอ้ยผมละอุตังคือกันเอา อันบอยพอก็ถือจะวางสิเขาเสียจังไหนก็ได้วางสิ พอได้นอนคิดนอนอ่านว่าพ่อได้บอกเขาเจ้าว่าเงิน200,000 300,000มูเจ้าคือมาไปจ้างรถนี้แค่มูเจ้ามักเตยมันจังบ่ได้เสียเงินหลาย แต่หลายขั้นเติบอยู่เด้พ่อวางสิเด้พ่อท่อว่าบ่ได้ลำใส่แค้นก็ได้ปิดวงปึ๊บคิดปรับทันทีเสียจังใด คนจังเสียฟังรับ มาเฮ็ดโชว์กันนะเฮ็ดโชว์แบบใส่หมอลำเลย ไปเมืองสวรรค์ก็เป็นสวรรค์ ไปเมืองบาดาลก็เป็นบาดาล ไปเมืองขอมก็เป็นขอม คิดได้ออกมา ลองมากันนะแต่ว่ามันลงทุนสูงสูงไงล่ะสมอลำคณะหนึ่ง การเฮ็ดโชว์ลำเรื่อง เบิ่งเด้อฉากเมืองขอม ฉากเมืองบาดาล แล้วขบวนแห่บังไฟ แล้วก็ บางขี้เป็นแปลงปลอมเป็นกระหอกดอนดึกยิ่งตกต้นไม้ตายแล้วก็ที่นั่งไอขี่มาน้ำผาแดงตกมาถือแผ่นดินสูบตายมากระเลนหนีป่า อันนี้ก็มาเก่ามานำ พญานาคเมลาสูง2 เมตร 60ตัวใหญ่น่ะ แล้วก็ยาว10 เมตรแล้วก็นาคน้อยตัวละ5 เมตร ละ แล้วก็พ่อมาขนตั้งแต่อันนี้ขั้นหนึ่งรถขั้นหนึ่ง
เฉพาะอุปกรณ์
อุปกรณ์เฉพาะนี่เด้ประเด็นอื่นเด้ผมเป็นส่วนอื่นมากับพญานาคในรถคันหนึ่ง ก็จำยอม พอเล่นออกไปปุ๊บคนก็ชมว่าพญานาคกำลังการเนาะเขาก็ดีใจผมจะยิ้มว่าพอตายดอกหมอลำเฮาต้องได้มีโอกาสลำใส่แค้นละวะ ลำใส่แค้นคนต้องฟังอีหลีเพราะเขาก็ไปลำหลายเนาะเขาก็ลำหน่อยๆ แต่ว่าดีนะที่เรายังมีโอกาสได้ลำใส่แค้น ทั้งพญานาคแล้วก็พังขี้ ได้ลำสองก่อนอยู่ฉากนั้น ก็ดีใจภูมิใจพญาขอมก็ได้ลำ แม่พญาก็ได้ลำนั่งไอก็ได้ลำ ก็เลยเป็น เมื่อนั้นคนอยู่สอดแจงบักหลายเด้
มือเปิดฤดูกาล
แม่นเปิดฤดูกาลคนแจ้งบักหลายภูมิใจว่าปีกายเปิดฤดูกาลคนบ่หลายป่านนี้ เนื่องด้วยเขาอาจจะถามเบิงอีนางไอตกมาก็เป็นได้เนาะ เราก็ภูมิใจนะที่เขารอดูนางไอตกมาตายเนี่ย ถูกให้ดินสูบ อันเพราะว่ามีหมาเลียนออกไปนอก ก็ดีใจครับเพราะว่าพี่น้องตอบรับมาเป็นอย่างดี ก็ถือว่าปีนี้กับคนกับคอมเมนต์ว่าดีนั่นนี่สิพ่อภูมิใจหลายปอบดีใจหลายได้น้ำตาเสียออกเมียนคอมเมนต์แล้วก็มาลังห้านกอดแฟนคลับแล้วก็จากเมื่อเปิดวงจนถึงมื้อนี้คอมเมนต์โดยที่ว่าแฟนคลับเรา4 ปีที่หายไปไม่มาหาพ่อ3 ปีที่หายไปไม่หาพ่อก่อนโควิดน่ะแฟนคลับอุทัยเยอะๆน่ะไม่เคยโทรมาหาพ่อ นะแต่ปีนี้นั่นแสดงเสร็จปุ๊บทั้งโทรมาทั้งเอียงกอกเขาเรียกว่าพิมพ์บอก พิมพ์แชทมาหาบักเงา น้ำตาเสียไหลมีแต่แฟนคลับเก่าๆมาชมว่า พ่อ อันเจ้าคืนมาแล้วเนาะพระราอันปีกายเนียนคอยบ่ให้เจ้าหนึ่งในหาได้ปะนะ โอ้ยพ่ออยากอายอะไรพ่ออยากอายไหมเอาปานั่นบ่ลูกขี้ไล่ปานั่นบ่พ่อคอยบ่ให้เจ้าติดหนึ่งในหาเด้อปีกายนี่ปีนี้คอยมงเจ้ายังเขาเจ้าก็ว่าไปเนาะเจ้าติดท็อปเด้อมันก็เป็นแบบว่า แค่เขาพิมพ์มาแค่เขาโทรมาไม่บอกแฟนกับขับเก่าลูกเก่าๆลูกเก่าๆที่รักพ่อลูกเก่าๆที่รักภูไทย มันเป็นอะไรที่เป็น มหาศาลสำหรับหัวใจเขาเบิดเท่าไรกับเสียดายกอดข้อกันกับลูกกลมเสียขนาดน้ำตาพัง เงิน11 ล้านกว่าบักลาเขาซื้อชีพขึ้นมาได้ แต่บ่เป็นอย่างลูกก็ได้ว่า แต่พักกันดีใจไหมลูกพอแดนเซอร์ตั้งแต่ตั้งวงมาบ่เคยหลายปานนี้จักเทียครับ อันสี่ห้อ120เนาะ ตอนก่อนปีนี้มา150กว่าคน หนีไป3คนเดียวก็ยัง150อยู่เลยจนได้ตัดชุดเพิ่ม ทีมหนึ่งนั่นเกือบ60ทีมบี นะแล้วก็ทีม A มาเต้นเก่งเนาะก็37 38แล้วทีมผู้หญิงน่ะก็43คน ก็ถือว่าเยอะอยู่เยอะเยอะมากๆตั้งแต่เป็นผู้ไทยมา ผู้ไทยเป็นเยอะที่สุดปีนี้แดนเซอร์ แล้วคาถาเต้นก็เป็นว่าทีมบีแต่ก่อนมันสิอ่อนเนาะของเขาเนาะพี่ป๊อปกับสิรู้ดีว่าทีมบีของเรามันจะอ่อนมากเต้นไม่แข็งแรงเพราะเขาเป็นผู้ชายแต่ปีนี้ครูแก้วน่ะเขาแบ่งเวลาเลยคุมวัด ทุกคนไหนไม่เก่งจะมาสอนพิเศษ เต้นมาสอนพิเศษเลยเลย ก็เลยเขาก็เลยเต้นแบบว่าเต้นไปได้ไงก็ไปได้แบบผู้ชายอ่ะ ก็เต้นดีดีจากทั้งหน้ากะข้างหลังก็ซ้ำกันสิก็ถือว่าเราเก่งอยู่ เราเก่ง ปีนี้เป็นอย่างคือเรื่องลำแม่ไม่ไอ้ว่ามันเป็นฉากมักฉากเมืองขอมกับมักฉากบาดาล ครับคิดว่าเสียฉากอีนั่งไอ้ตกมาถึงไม่ได้สูบ สามฉากก็จะเอาคนอยู่ มาเฮ็ดโชว์ใส่สามฉากกักๆกันนะ อยากเฮ็ดโชว์ ก็จะเอาลำเรื่องนี้มาเป็นวงแรกด้วยลูกเป็นวงแรกคือวงพอเลย พอธรรมดาแล้วนี่กับพอท่านมีพอได้เห็นเนาะ อันพ่อก็เลยคิดว่า
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ป้า ระยันมูยันพวกว่าพ่อใหญ่พี่เป็นพี่บ้าตีเกื้อนเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เที่ย
เจอกันใหม่นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอนแก่น
มันก็เปลืองเงินไปเฮ็ดต้นตัวเปลืองเงินแต่ไหนมันก้าวมายุคโลกนี่แม่เขาจะเบิ่งล่ำเรื่องแม่ลูกหลานเขาก็ต้องเฮ็ดแบบว่าให้เขาเบิ่งล่ำเรื่องตัวก่อนเนาะ ก็เป็นจังซั่น
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ก็เลยคิดคนอันนี้มา พ่อ อันนี้พ่อเลยนะ
ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
แต่ ถ้าเต้นเป็นครูแก้วเขาก็จะเป็นแบบว่าเต้นธรรมดาแต่พ่อว่าพ่อขอได้ไหม
ทุกคนนะฮะ
พ่อขอได้บ่ลูกขออะไรพ่อ พ่อขอว่าอันนางเสลียงออกมาได้บอแล้วก็นางนี่แต่ว่าเขาเฮ็ดอะไรคือพ่อเด้
คอครับ
เขาทำไม่ได้แต่พ่อจะเปลี่ยนอยู่นางคนนี้จะใส่ชุดแบบ ผ้าไหม ผ้าไหมตัวนี้คือจะเป็นแบบว่าจะเป็น modern ตัดเอาผ้าไหมมาตัดเป็น modern แล้วก็จะเป็นเยอะเวอร์วังอลังการเป็นใหญ่ๆแล้วก็ ใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นขนเบื้องวางแล้วกันดึงผ่าแย่ง อันนี้ความคิดแบบนี้นะซุ่มแดนเซอร์จะตึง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 แย่งจนวิทฉากอันนี้พ่อความคิดพ่ออีนี่ พ่อคิดว่าแบบนี้คือสิโอเค อยากให้คนสื่อสารว่านี่ ผู้ไทยโชว์นะอย่างประมาณสิ พ่อพี่กะขอบคุณอยากฝากถึงแฟนเพลงมา ให้กลับมาพ่อพี่อีกเนี่ยพ่อพี่พอทอพ่อพี่สิสู่ต่อก็จะสั่งให้มันเบื่อวังอลังการต่อไปในปีหน้าก็คิดไว้แล้วว่ารู้แนวทางว่าจะเป็นยังไงที่มันจะเอาใจคนอยู่เอาใจแฟนเพลงอยู่เฮาก็เสียแบบใหญ่ๆเบื่อวังอลังการต่อไปครับ
เปรียบดังสายฝนบนฟ้าตกลงมาชโลมกลางใจ หลายปีผ่านไปแต่น้ำใจแฟนเนืองแน่นบ่หาย หมื่นพันปัญหามากมายเหมือนพายุร้ายกระหน่ำซ้ำเติม พันครั้งที่ท้อร้อยครั้งที่ใจหมดแรงก้าวเดิน แต่พอเสียงแฟนๆเดินสู่เด้อสู่เด้อ ยังมี เฮง ยาง ขอบคุณครับ